สวัสดีทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายกันดีนะคะ วันนี้มาดูไป่ทาคนกันค่ะ ไป่ทาคน หนุ่มพม่าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา อบอุ่น อ่อนโยน น่ารักใจดีกับบรรดาเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์เลี้ยงที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นสุนัข เป็นแมว เป็นนก เป็นสัตว์ต่างๆ รอยยิ้มแววตาที่อ่อนโยน สดใสแฝงไว้ด้วยความรักเมตตาปราณีอบอุ่น รวมๆแล้ว หนุ่มพม่าคนนี้เป็นหนุ่มหล่อที่มีจิตใจดี มีเมตตา รักสัตว์ ไม่ว่าไป่ทาคนจะอยู่ในรุกไหนมุมไหน อิริยาบถใด หนุ่มคนนี้ได้ใจ ชาวแฟนคลับ เอฟ ซี ไปหมดใจเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี แฟนคลับ ดูหนุ่มไป่ทาคนแล้ว คิดอย่างไรกันบ้างคะ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นความคิดเห็นของแอดนะคะ แอดคิดว่าผู้ชายที่รักสัตว์ เป็นผู้ชายที่อ่อนโยน จิตใจดี มีเมตตา เป็นผู้ชายที่อบอุ่น ถ้ามีครอบครัวคงจะรักภรรยา รักลูกๆมากเลย ขนาดสัตว์เลี้ยงไปยังรักขนาดนี้เลย แล้วก็ดูแลขนาดนี้ ใครเนาะจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีของไป่ทาคนคนนี้นะทุกคนดูที่สายตาของหนุ่มหล่อคนนี้สิคะ แววตาของหนุ่มหล่อคนนี้ช่างอ่อนโยน สดใส แฝงไว้ด้วยความรัก ความเมตตา ความปราณี ต่อบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่รายล้อมตัวเขานะคะ ดูรอยยิ้มของเขาสิคะ รอยยิ้มจากใจ รอยยิ้มอันอ่อนโยน อบอุ่น ใครได้เห็นหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ ก็จะหลงรักหนุ่มหล่อคนนี้ละสายตาจากเขาไม่ได้เลยค่ะ จริงไหมคะทุกคน แฟนคลับ เอฟ ซี ไป่ทาคน เป็นอย่างไรบ้างคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูหนุ่มไป่ทาคนแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันค่ะ